ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ สวัสดีครับกินข้าวแล้วเหรอหมอ
แล้วล่ะจ้า
มาสองคนเนาะครับ
มาสามค่ะ
ขอบคุณนะครับแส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 บ เฮ้ย ไปอยู่ไหนมายังไงมึงมายังไงนี่ ไอ้ นี่ มาสัมภาษณ์หน่อยดิมึงอะไรยังไงมึง มายังไงอีกนี่
มา มาปรึกษาพี่อะพี่
นั่ง คิงดำครับมาได้ใส่อีกในตำนานเอ้ยกล้องอย่าไปติดโต๊ะอื่นเขา เอาโทรศัพท์มึงโยนลงน้ำก่อนได้ไหมรำคาญ
วันนี้ผมมาหาพี่เนี่ย
มีอะไรอีกมึงมีแต่เรื่องแต่ราวกูก็ปวดหัวหลายเรื่อง
เรื่อง ครับพี่ เรื่องนี้พี่เคลียร์ผมหน่อยได้ไหม
ฮะเอามาสัมภาษณ์ที่มึงอยากรู้ชีวิตเป็นไปเป็นมาตั้งแต่ออกจากกูไปดีขึ้นไหม
ได้พี่ ก็ดีขึ้นพี่แต่ว่า ก็เหมือนเดิมอะพี่โดนอีกคนล่าสุดที่พี่เตือนผมมาแหละ
เออ
มันเอา Gmail ผมที่เคยพูดอยู่กับพี่นะ
เออ
รหัสเฟซบุ๊ก มีคลิปมันเนี่ยตอนนี้มีหมดเลยผมก็เก็บมาด้วยราคาเนี่ย
เออ
ครับ
ใคร
มันอยู่ร้านเนี้ยอีแต่อุมาพรจำปาเนี่ย
มันทำอะไรที่ว่าขายไอติมเหรอ
นั่นแหละพี่มันเอา รหัส
มึงไปเอาแม่กูถามทีละเรื่องก่อนนะตั้งแต่ออกจากกูไปเนี่ยนะมึงไปอยู่ไหน
Facebook ว่าไงพี่ ครับ อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพหรืออยู่สุพรรณ
ไปอยู่กรุงเทพพี่
ได้กลับบ้านไหม
กลับพี่กลับบ้านมา
ไปอยู่กรุงเทพไปทำอะไร
ผมบวชเพิ่งสึกอะพี่ผมบวชไม่อำซ่าเลยพี่ดูดิ
ฮะ
บวชเพิ่งจะสึกเนี่ย
มึงบวชกี่วัน
ก็น้องผมตายแล้วผมก็บวชได้เดือนกว่าครับ
บวชเดือนกว่า
เพิ่งสึกมาได้3-4 วันเนี่ยพี่ดีสภาพจิตใจดีแต่ว่า ผมไม่รู้มันเอา ไอ้พวกนี้ไปทำธุรกรรมอะไรป่ะแต่หลักฐานมีครบหมดเลย ผมทำไงดีอะพี่ ที่ชีวิตผมมันไม่เป็นสุขเลยอย่างเงี้ย
อะไรยังไงมึงไปยุ่งในว่ามึงเลิกกันแล้วกับไอ้นี่
ก็ ไม่ใช่ ผมเลิกกันไปแล้วพี่แต่ว่าคิดไอ้เนี่ยมันเอาข้อมูล Gmail รหัส Facebook ผมเนี่ย ไปทำคลิปอะแล้วมันเล่นเองด้วยแล้วมีหลักฐานด้วยที่ผมมีเลยเนี่ยผมโหลดในคอมมาใน ให้เขาล้างเครื่องที่ไปแล้วก็โหลดใส่เมมอะตอนนี้มีเลย
อะไรไง
แล้วจะทำยังไงกับมันดีฮะ
ก็แจ้งความดำเนินคดีดิพรบคอมพิวเตอร์ไง
นั่นแหละพี่ผมต้องแจ้งความคำเลยดีแต่ว่าตำรวจเขาบอกว่า ต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปปริ้นเป็นกระดาษออกมา
ก็ถูกต้องไงก็ไปปริ้นที่ร้านถ่ายเอกสารทั่วไปให้เขาปริ้นให้แล้วก็เอาเอกสารนั้นเซ็นสำเนาถูกต้องว่าประสงค์ดำเนินคดีอะไรยังไงก็ว่าไป
แล้วที่บ้านมันก็ลูกชายมันก็แบบ ผมรู้
มึงยังคบกันอยู่เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่คบกันแล้วพี่ผมไปทำงานกรุงเทพมันก็เอาเงินจากที่ค่ายข้อนี่กลับบ้านหมดเลยพี่คิดดูดิคนแล้วผมก็มีเบอร์เท่าแก่ที่ติดต่อด้วยที่ขายติมบอลเนี่ย
เออ อืม
ขายติมบอลทุกวันกำไรได้วันเป็นพันๆ
อืม
แล้วผมพาไปค่ายสุพรรณผมมีญาติพี่น้องไว้นะพาไปค่ายสุพรรณมันก็หอบเงินนี่ผมไปเลยแล้วเท่าแก่ที่ว่ายอดเงินที่ขายค่าคอมได้เดือนมันได้ 5-6 หมื่นใช่ไหม
อืม
แต่มันได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่มันก็เอาไปหมดเลยนี่ปัญหาแล้วมันย้ายบ้านนี่ไปแล้วเนี่ยพี่มันย้ายบ้านไปอยู่ทาง
อืม อืม
เมื่อคืนเมื่อวานมาโทรผมคุยผมอยู่แถวนี้ผม
สรุปแล้วนี่ก็คือปัญหาชีวิต
นั่นแหละพี่
กลับมาหากู เลยจะมาปรึกษากูเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องผัวเมียมึง
เนี่ยก็ผมตรงไฟนั้นที่ผมโดนมาก็ผมก็บอกพี่ก็โดนอีนั่นก็คนอยู่นนทบุรีชื่อแยม
ประมาณ อืม อืม
แล้วเนี่ยผมเปลี่ยน เบอร์บ่อยเบอร์อะไรบ่อยมันก็ตามห้าเจอเพราะว่ามันใช้ Gmail เลข13หลักมันถ่ายสแกนบัตรผมไหวอะ
อืมอืม
ต้องทำยังไงอะพี่
อืมแจ้งความไปแจ้งความ
มันอยู่ร้านเนี้ยผมอยากจะเจอมัน มันอยู่ร้านเนี้ยผมถามเด็กที่ร้านแล้วบอกอ๋ออยู่นี่พี่อีทอยู่นี่
อืม
แต่เบอร์เขาก็เปลี่ยนบ่อยเฟซก็เปลี่ยนบ่อยแต่มันมีหลักฐาน
เราจะตามหาเรื่องอะไร
ผมไปปิดเบอร์ไม่ได้พี่เข้าใจป่ะเพราะว่าเบอร์เนี่ยพี่
อืม
เจ้าของเบอร์พี่เป็นคนเปิดเบอร์แต่ว่าคนที่ใช้ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
อืม
เออ พี่ก็ถ้าพี่จะปิดพี่ก็ต้องมาเสียเงิน9,000 กว่าพี่จะเอาเงินที่ไหนไปเสียพี่
นะโอเคพอรู้เรื่องแล้วแหละอ่ะเรื่องนี้มึงไปแจ้งความนะ ทุกวันนี้มึงไปทำงานทำการอะไรที่ไหนทุกวันนี้
ผมเพิ่งสึกมา
อืม
ผมเพิ่งสึกมาเลยเพิ่งสึกจากพระมาแล้วพี่น้องผมก็เสียใจว่าบวชอยากให้ได้พรรษาผมก็อยากจะบวชเอาพรรษาแหละเพราะชีวิตพวกเกมาเยอะแล้วพี่
อืม อืม
ก็ดูมาผมมาเนี่ย
นะเดี๋ยวจะได้ลูกค้าเขากำลังจะมานั่งมันไม่มีโต๊ะให้ลูกค้านั่ง
ได้พี่ แล้วผมขอ กลับสบายสองครึ่งนะแม่
อะไรนะ
ผมจะกลับสบาย2 โมงครึ่งผมมาเจอพี่ผมก็ดีใจนะผมเป็นน้องเก่าพี่นะแต่ผมก็ไปจากพี่ก็ชีวิตที่ผมอยู่กับพี่ก็ดีขึ้นอ่ะ
อืม อืม อืม
ดีผมไปจากพี่ผมก็ดีครับ
อืม
ตอนนี้สึกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีงานมีการทำนะแต่ปัญหาตรงนี้มันต้องแก้อย่างนี้ใช่ไหมพี่ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
อืมมึงไปแก้ทีละเรื่องก่อนมึงไปจัดระบบปัญหาชีวิตมึงให้มันเรียบร้อยทีละเรื่อง
ไม่ผมมียกคอมที่บ้านมันเลยคอมมันบอกอะไรได้หมดเลยเพราะลูกที่บ้านมันมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
อืม แต่ถ้ามึงปล่อยวางล่ะ ปล่อยวางโดยไม่ต้องคิดอะไรมากปล่อยมันแล้วก็ลืมไปอันไหนที่เป็นปัญหาก็เอาออกจากชีวิตไป
ครับพี่
ก็ไม่ต้องไปคิดเริ่มต้นชีวิตใหม่มึงก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเก่าๆก็ไม่ต้องติดต่อก็ไม่ต้องไปคิดมากเดี๋ยวปล่อยมันมันจะทำอะไรก็ทำ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ติดต่อมาเลยมัน พี่ มันไปลอกพี่ซ่าผมบอกว่าถูกหวยรางวัลที่สี่
ก็อย่าไปเชื่อมัน
เออแล้วมันก็ไปถ่ายรูป
ก็อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อแค่นั้นเองหลักการง่าย
ไม่ผม อยากจะดำเนินคดีกับมันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ๆลูกค้ามาแล้วไปกูรับลูกค้าก่อน เอาเป็นว่าเอามึงจะทำอะไรก็ทำเอาเป็นว่าถ้ามึงประสงค์ที่จะดำเนินคดีกูก็แนะนำให้มึงไปแจ้งความนะ
ครับ ครับพี่
ไปพิมพ์เอกสารไปพบพนักงานสอบสวนแจ้งความ อาญามันมีวันเวลาอยู่ประมาณ3 เดือน
ครับ
แล้วแต่เองจะไปแจ้งความเวลาไหนยังไงนะประสงค์ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเขา
ครับพี่ ครับพี่
นะก็ว่าไปตามนั้น
โอ้ พวกผมก็
แต่ถ้ามึงจะปล่อยวางก็ไปคิดไปหาแต่งานทำใช้ชีวิตให้มันเกิดประโยชน์ต่อตนเอง และต่อสังคมและผู้อื่น
ครับพี่
คิดใหม่ทำใหม่อันไหนไม่ดีมึงก็คิดดิมึงผ่านมาขนาดนี้อายุมึงไม่ใช่น้อยๆมึงไม่ใช่เกิดเมื่อวานอันไหนไม่ดีมึงก็เลิกดิ
ครับ ครับ โอ้พี่ ใช่พี่ก็ ครับ
มึงต้องให้กูสอน
พี่ก็ช่วยพี่ช่วยผมมาทุกอย่างพี่ผมอยากอยู่ฝั่งลาว
นะ
ผมอยากข้ามฝั่ง
ข้ามฝั่งมึงจะไปทำหาอะไรเท่านั้น
ครับ อะไรก็ได้พี่ผมไปเลยผมไม่อยากอยู่ฝั่งนี้
นะ
ผมคุยกับพี่เลยเนี่ยเปิดใจไปเลย
ไม่ชีวิตมึงมันยังจัดระบบตัวเองยังไม่ได้มึงไปอยู่ไหนก็เป็นปัญหาคนอื่นมึงมีแต่อยู่กูแหละที่มึงไม่กล้าสร้างปัญหากูดูแล้วถ้ามึงไปอยู่กับคนอื่นก็สร้างปัญหาหมดแหละ ขนาดมึงอยู่มีเมียมึงมีปัญหาเลย นอกจากไปบวชอีกไหมไปบวชอีกรอบ
ถ้าผมอยากอยู่กับพี่อะ
กูไม่มีงานอะไรแล้ว
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้พี่
ไม่มีงานอะไรทำแล้วตอนนี้กูมี
ผมมาไกลพี่ผมก็หมดแล้วเงินก็เหลืออยู่ไม่ ถึงร้อยอะผมเมื่อเช้าผมมาเขาห่อข้าวพี่เขากินอะ
เออ อืม
ข้าวพี่ทุกมีเม็ดข้าวพี่ทุกเม็ดมันมียางพี่ผมจำได้บุญคุณพี่อะ ตอนนั้นที่ผมมาสภาพมันไม่ใช่อย่างนี้ไง นี่ผมก็แก่ลงไปแล้วพี่อายุ45แล้วถาผมคิดอะไรที่ไม่ดีผมติดคุกก็ผมก็ติดไม่ไหวแล้วพี่
อื้ม อืม
ก็เลยปรึกษาพี่แล้วเห็นพี่เป็นคนโตที่แบบมีหน้ามีตาในสังคมหน่อยแล้วอย่างผมก็เคยเป็นลูกน้องพี่ก็ยังไม่อยากทำอะไรให้มันเสียหาย
อืม อืม
เลยมาคุยกับพี่นี่แหละ
นี่มึงมาจากไหนเนี่ย
มาจากสุพรรณเลยมาจากบ้านก็ผมสึกจากที่วัดแล้วก็มาเลย
มึงมารถอะไรดิ
นั่งรถตู้อ่ะนั่งรถตู้ลงกรุงเทพแล้วก็นั่งรถไฟมาเลย
นั่งรถไฟมาลงนี่
ครับพี่ มาลงที่นี้ผมมาเมื่อเช้าผมมาอันนี้เลย
โอ้ปวดหัว
หมดเลยพี่ชีวิตหมดทุกอย่างแล้ว
เอาค่อยว่ากันเดี๋ยวขอรับแขกก่อนดูลูกค้าเต็มร้านเลยไม่เห็นแล้วเนี่ยกล้องแพนไปดูดินู่นรถลานจอดรถเต็มไปเลย
ครับพี่ผมไม่พี่
เดี๋ยวหาเงินก่อนกูค้าขายหาเงินหาทองเลี้ยงพวกมึงก่อน
แต่ผมไม่
ส่วนพวกมึงก็
มีเงินกลับดีนะ
นู่นไปนั่งดูนู่นที่นี่คอยให้เขาลูกค้าเขานั่งนู่น
ได้พี่
ไปนั่งหลังครัวนู่นไป
ครับพี่
อ่ะครับ มาได้ซีอีก ในตำนานในคิงดำเบิร์สภาพมาอีกแล้วครับแต่ละบักปวดหัว มือนี่กูก็เคยได้เรื่องดีๆเขามาว่าไอ้จอนนี่ผมยังสั่นจังซี่มาให้กูมวนซืนเลยแต่ละมือมีแต่แนว โอ้ เราทราบว่าบักนั้นกับโพกลับบักหัวตะพานกับกลับมาอีกล่ะ ส่งกลับไปกับว่ากลับไปอีกล่ะไปอยู่ตรงหน้าเอาอ่ะลาไปก่อนพี่น้องขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปวดหัว